สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้งกล่องจูนคอย หรือกล่องจูนแรงดันคอยนะครับตัวนี้สามารถมีการปรับจูนเรื่องของแรงดันของคอยหัวเทียนได้นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับกับรถที่เป็นรถสี่จังหวะไม่ว่าจะเป็นรถคาบูแล้วก็หัวฉีดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าสายคอยเราจะมีอยู่สองเส้นนะครับตัวนี้เราจะไปต่อกับสายสัญญาณนะครับกล่องใบนี้นะครับไม่ใช่เป็นกล่อง boost คอยถ้าเป็นกล่อง boost คอยนะครับก็จะเป็นหลักการก็คือเพิ่มไฟ สิบสอง โวลต์ สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า นะครับโดยการต่อจากจุดนี้นะครับเราจะเห็นสายไฟคอยมีอยู่สองเส้นเส้นล่างก็คือไฟ สิบสอง โวลต์เส้นบนก็คือสายสัญญาณของกล่อง อี ซี ยู นะครับจากนั้นสายไฟของเราเนี่ยนะครับจะไปต่อสัญญาณ อี ซี ยู ช่องบนอย่างเดียวนะครับโดยมีการปรับจูนได้นะครับตั้งแต่อ่อนไปหาแก่นะครับ อันนี้ผมจะ บิดมาทางอ่อนสุดก่อนตัวนี้ก็จะเป็นรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เดิมๆนะครับแล้วก็มีกล่องยกหัวฉีดหนึ่งตัวหลายๆท่านคงทราบกันดีนะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการเปิดคันเร่งให้สุดนะครับเปิดปล่อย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 เดี๋ยวเรามาชมแล้วก็มาฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับเมื่อมีการปรับจูนตัวนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีการเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ทำการเบิ้ลดูนะครับ เดี๋ยวเราเบิ้ลดูนะครับ นะฮะเสียง จะวอดๆนะฮะ นะฮะ อันนี้ผมจะสาธิตให้ชมซ้ายสุดกับขวาสุดแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างและความชัดเจนอันดับแรกเลยผมจะปรับมาทางซ้ายมือสุดนะครับ ซ้ายมือสุดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงกัน ต่อไปผมก็จูนมาทางด้านขวามือสุด นะครับแล้วก็เบิ้ล หมดปอกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวฟังครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามา ฟังเสียง ซ้ายสุดแล้วกันนะครับ แล้วมาฟังเสียงขวาสุดนะครับคือแก่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับจูนนะครับก็สามารถปรับจูนให้ให้ไฟอ่อนและแก่ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของการปรับจูนเรื่องของสัญญาณ อี ซี ยู ในการคำสั่งไปยังกล่องเออไปยังหัวเทียนคอยหัวเทียนไม่ว่าจะเป็นรถสี่สูบเออไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นรถสี่จังหวะคาบูและหัวฉีดในการปรับจูนนะครับการติดตั้งก็ตามคลิปเลยครับโอเคครับผมสวัสดีครับ